สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กับ jukucrush แปดอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ กำลังบินกลับบ้านนะครับ แล้วก็ป้ายโหวตสวยของเรานะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปจับบัดดี้นะครับ ซึ่ง เอ่อผมไม่แน่ใจว่า คลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาจับบัดดี้ครับผม คือบิดบัดดี้คือบัดดี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมนะครับสำหรับอของปีใหม่นะครับของปีใหม่นี้นะครับ ก็คือว่าเราจะจับบัดดี้นะครับหนึ่งคนนะครับ แล้วเราก็จะแบบคอย take care เขาหรือว่าจะคอยแกล้งเขาอะไรอย่างนี้นะครับ นะเราค่อยมาเฉลยวันสุดท้าย หรือว่าวันวันไหนสักวันหนึ่งเนี่ยที่เขาเห็นเขาคุยกันนะครับนะ ว่าแบบบัดดี้ของคุณเป็นใครอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็จะแบบเก็บเก็บเป็นความลับนะครับนะนี่บัดดี้ตรงนี้นะครับ ก็แบบมาจัดตรงต้นคริสต์มาสที่ผมสร้างไว้นะครับ ก็อันนี้เขาจับกันหมดแล้วนะ เหลือแค่ผมกับใครสักอย่างในสองสามคนนะครับ คาตะมั้งอืมมาอยู่ตรงนี้นะครับ จับฉลากตรงนี้ ก่อนที่จะจับบัดดี้นะครับผมผมได้เตรียมนะเตรียมการไว้แล้วเรียบร้อย ผมเตรียมของไว้นะครับผมสำหรับบัดดี้ของผมนะครับ ซึ่ง มัน <laughs> มันคือการสิ่งที่เราจะไปทำบ้านคนอื่น มันก็คงไม่มีอะไรนอกจากการ prank นะผมเตรียมของไว้เต็มเลยนะครับนะก็คือถ้าผมจับได้ชื่อใครเนี่ย คนนั้นก็จะโดนผม prank นะครับนะแต่พอผมไม่รู้นะว่าว่าตอนนี้ใครจะโดนผม prank prank นะครับเดี๋ยวผมเก็บของแป๊บนึงแล้วกันเนาะโอเคครับทุกคนพร้อมไหมครับ ผมจะมาจับบัดดี้แล้วครับผม และบัดดี้ของผมก็คือ kin สองพันห้าครับผม นะฮะ เจ้าคินบ้านแต่บ้านนายอยู่ไหน <laughs> ประเด็นแรกเลยบ้านนายอยู่ไหนนะคินนายมีบ้านใช่หรือไม่ ถ้านายไม่มีบ้านฉันจะเสียใจมากเลย คินของมันห้าคือคนที่อ่าเล่นจูเนียร์นะครับจูเนียร์ซีซั่นแรกนะครับแล้วก็มาเล่นในซีซั่นสี่ด้วยนะครับที่ผมพาทัวร์บ้านนะครับที่ผมหาบ้านเขาไม่เจอ นะครับแต่ว่านี้ เราได้บัดดี้เป็นนายนะคินเดี๋ยวเราจะ ไปถล่มบ้านนายเองนะครับโอเคเขาพิมพ์ไว้ว่านะครับถึงบัดดี้นะครับผมคินบ้านผมอยู่พิกัด เก้า แปด สอง หก สี่ สอง หก ห้า เก้า ครับ อยู่ในบริเวณหมู่บ้านจูเนียร์จุดสังเกตคือสะพานเอ่อข้ามสะพานไม้ตรง portal เดิน ช่องเขาเจอบ้านพี่โบ๊ทเดินมาเห็นกระท่อมไม้เลยครับ เอ่อส่วนของที่อยากได้คืออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่กับศรัทธาเพราะส่วนตัวไม่ค่อยมีของเลยครับขอบคุณล่วงหน้านะครับ โอเคทุกคนก็เขาพิมพ์มาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปบุกบ้านเขาก่อนแล้วกันเนาะ เออผมผมปล่อย <laughs> ผมปล่อยผู้ไว้เนาะ โอเคเพราะเดี๋ยวเราจะไปบินทางไกลกันนะครับทุกคน โอเคไปกันเลย ใครทำประตูผมพังอีกแล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้ยออกทางอื่นก็ได้ลบสองพันหก ลบสองพันหกห้าเก้า ลบสองพันหก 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 นี่หรือเปล่า ลบสองพันหกห้าเก้าน่าจะประมาณนี้นะครับนะ อันนี้น่าจะเป็นบ้านคินนะใช่ ว่าไงคินสบายดีไหม ก็เป็นบ้านที่ดีนะคิน เป็นบ้านที่ดีที่เราจะแพง เหมือนกัน <laughs> โอ้ยคือเขาก็ไม่ค่อยมีของนะครับเราก็ไปแพงเขาแล้วกันเนาะ เราจะได้ให้ของได้ของด้วยนะฮะ เราเป็น buddy นายนะเราเป็น buddy นายเองคินเราเป็น buddy นายเองนะครับนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสร้าง snowman นะครับเปลี่ยนบ้านเพื่อนให้เป็น snowman นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสร้าง snowman ที่บ้านเขานะครับเขาเขามาก็จะตกใจนะครับซึ่งการ prank ครั้งนี้เป็นการ prank พิเศษครับผมซึ่งไม่เกี่ยวกับการ prank ธรรมดาก็คือปกติการ prank ธรรมดาเนี่ยก็คือว่าเราจะให้ เขาเรียกว่าให้ของฝันแล้วก็ให้แบบบอกชื่อใบ้นะครับว่าใครเป็นคน prank อะไรเงี้ยแต่ทีนี้มันเป็น กิจกรรมนะครับผมก็เลยกะว่าจะ prank อย่างเดียวแล้วก็ให้ของนะครับโดยที่ไม่ไม่บอกว่าเป็นใครนะครับนะครับก็คือมันจะเริ่มจากการที่เราวางหิมะนะครับผมจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไร Snow golem นะครับผมจะทำ Snow golem นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ snowman แบบกลมๆที่หมอบอสทำนะอันนี้เราทำเป็น snow golem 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 เหลี่ยมๆนะครับก็คือเริ่มจากสิบสองคูณสิบสองนะครับผมบ้านเขาน่าจะประมาณนี้โอเคนะทุกคนก็เราก็จะได้ snowman <laughs> นะล้อมเขาประมาณนี้นะครับบ้านเขาจะหายไปทันทีนะครับ ก็จากนั้นเดี๋ยวผมจะต่อขึ้นนะครับ เก้า สิบเอ็ด สิบสองนะครับสูงประมาณนี้นะน่าจะปิดปล่องควันเขาพอดีนะ ผมไม่แน่ใจว่าหิมะมันจะละลายแบบโดนปล่องควันอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> สำหรับเอ่อ สำหรับล็อตแรกนะครับเขาเรียกว่าอะไรบล็อกแรกนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาใส่เขาเรียกว่าตรงกลางนะครับใส่กระดุมให้มันหน่อยนะครับหนึ่งสองสาม ปึ๊บแบบนี้นะครับเราก็จะได้กระดุมน้อง snowman แล้วนะครับ ก็เนื่องจากบ้านน้องเขายังไม่มีนี่เนาะ mob respawner ผมให้ mob respawner อะไรอันหนึ่ง เอาไปเลยน้องคิน พี่จะวางไว้บนนี้นะเออ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ และปั๊บปั๊บ ว้าว มาอันที่สองมันก็จะเป็นหิมะนั่นแหละนะผมลืมหยิบหิมะด้วยนะก็จะเป็นขนาดมันก็จะเล็กลงนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสร้างกรอบตรงนี้นิดนึง น่าจะได้อยู่มั้งเนาะ ก็เดี๋ยวผมสร้างต่อเลยแล้วกันเนาะก็คือว่าอย่างนี้นะไปเรื่อยๆนี่ผมเปิด macro นะโอเคก็เสร็จไปชั้นหนึ่งนะครับสำหรับ golem ตัวนี้นะฮะ ก็น่าจะ <laughs> ได้อยู่มั้ง นะ แล้วก็เอาอันนี้มาวางเหมือนเดิมนะครับตรงเดิมปุ๊บ ก็ปุ๊บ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  นะสามกระดุมปุ๊บปุ๊บ โอเคเท่านี้ก็จะได้ สองอันแล้วนะสองชั้น นะหรือว่าผมควรเถิบขึ้นไปให้มันอยู่ตรงกลางดี ไอ้ขนแกะอันนี้นะครับรู้สึกว่ามันเตี้ยไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกมั้งมั้งเอ๊ะก็โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำอีกชั้นหนึ่งนะ เป็นชั้นหัวคือตอนแรกผมเลือกว่าจะทำแบบ เป็นหัวฟักทองเลย หรือว่าจะทำเป็นหัวน่ารักน่ารักนะครับ หัวแบบ ไอหัวที่มันเป็นถอดหัวฟักทองมานะครับ มันก็จะมีแบบปากเย็นๆเอ้ยปากเยอะๆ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 หน่อยนะครับ น่าจะเอาเป็นอย่างนั้นแทนนะ เพราะว่า เพราะว่าน่าจะสวยกว่านะครับ โอเคทุกคนก็ทำหัวเสร็จแล้วนะครับ สเกลมันก็จะประมาณนี้เนาะ เออ เหลือแค่เติมหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาเติมหน้ากันดีกว่า แปะ โอเค ก็เราเริ่มจาก เราเติมหน้าให้มันลอยออกมาด้วยนะ มันจะเป็นตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ขึ้นปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกสองบล็อก ชึบ ขึ้นไป สองบล็อก ตรงนี้เป็นตา แล้วก็ ลงมาเป็นตาอีกข้างหนึ่งนะครับ มันจะเอียงๆนิดหนึ่ง นะ อ่า <laughs> เหมือนเร็วเหมือนอยู่นะฮะ โอเค ได้ snow golem แล้ว เดี๋ยวเหลือแขนนิดหน่อยหนึ่งเนาะ แบบนี้นะ แล้วก็มันมันเฉียงลงอ่ะ คือแขน นี่ทุกคนเป็นไง น่ารักไหมเออน่ารักอยู่ นะ นี่ก็เสร็จแล้วนะสำหรับ <laughs> Snow golem นะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาให้ของรางวัลดีกว่า ของรางวัล เดี๋ยวเอา torch ตรงนี้ก่อน เนียนหน่อย เดี๋ยวเขารู้ว่าเราวัด โอเค <laughs> โอเค เดี๋ยวของรางวัลผมจะให้เป็น เอ่อ เจ้าอันนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็น ให้ mob despawner นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะให้นะครับ เดี๋ยวจะให้เป็น ดูแล้วทุกคนผมให้ netherite เขาสักก้อนหนึ่งแล้วกันเนาะ ก้อนหนึ่ง แล้วเขาไปตีของนะครับ อ่า เอาไปเลย ชึบ แปะป้ายนิดนึงว่าจากบัดดี้แล้วกัน เพื่อความเฟียว จาก บัดดี้ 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 three in one นั่นมันเบอร์ดี้ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ อ่า การ prank นะครับ เปลี่ยนบ้านเพื่อนให้กลายเป็น snow golem นะครับ น่ารักกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นะ แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าคลิปนี้จะปล่อยวันไหนนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดพี่เขาให้ปล่อยแบบว่าอะไรนะ หลังเซอร์ไพรส์ก็เดี๋ยวรอ รอดูนะครับทุกคนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ และนี่คือปกคลิปครับผม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย